สวัสดีครับแฟนมวยทุกๆท่าน คลิปนี้ Buzz Station เพจบันเทิงมวยไทย จะมาให้ข้อมูลนักมวย เพื่อประกอบการชมการเชียร์ พร้อมวิเคราะห์ฟันธงล่วงหน้า ศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเป็นต้นไป คู่เปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่ สิบสาม เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ พบกับเคนแจ็คสันมวยไทย จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ คู่ที่สองก็เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ เจ็ด ดาวแดงเอนนี่มวยไทย พบกับเดชอนันต์ วเวียงศักดิ์ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ คู่ที่สามเป็นคู่เอกนำรายการ เกียรติศักดิ์ พยัคฆ์กันทรพบกับสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ คู่ที่สี่เจ้าวายุชอเกตวีนา พบกับยอดขุนทัพ เจ เอ็น ดี พัทลุง จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ พักยกสองสี่มวยพักยกระบบอัตโนมัติ เชียร์มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ แอดไลน์ พี วาย สองสี่ แอดเลยแอดไลน์ พี วาย สองสี่ มาดูมวยคู่ที่หนึ่ง เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่ สิบสาม แพ้ตกรอบทันที เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ พบกับเคนแจ็คสันมวยไทย จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ มาดูที่มุมแดงเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ นักชกวัย สิบเจ็ด ปีจากจังหวัดนครราชสีมา สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย ห้าสิบ กิโลกรัม เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยขวาแต่ว่าซ้ายหน้าออกได้แม่นหวังผล เป็นมวยจังหวะสอง ประเภทตั้งรับจัดทางหลักเหลี่ยมสมองมวยดี มวยขวาฝีมือจัดจ้านอาวุธหลากหลาย ออกได้รวดเร็ว ซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจ จังหวัดเพชรบุรี สถิติการชก ห้า ไฟต์ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ไฟต์ สาม ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนจากกริชเกียรติฟูเฟื่องที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง แก้มืออีกครั้งชนะคะแนนจากกริชเกียรติฟูเฟื่องที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดเสมอกับเคนแจ็คสันมวยไทย คู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกเคนแจ็คสันมวยไทย นักชกวัย ยี่สิบห้า ปีจากจังหวัดสงขลา สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย ห้าสิบ กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า เก้าสิบ ไฟต์ ซ้อมที่ค่ายมวยทีซีมวยไทยนวมินทร์ เป็นนักมวยรุ่นพี่ เป็นมวยเข่าแข็งแรง ประเภทเปิดเกมคว้าคอล็อกคอและแขน เข่าในเหนียวแน่นกล้าแลกกล้าบวก ธาตุมวยดี เป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรง เก๋าเกมกระดูกมวยดี สถิติ ห้า ไฟต์สุดท้ายชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ไฟต์ สาม ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนวันพิชิตสมคิดดียิ่ง ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แพ้คะแนนโจโฉบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดเสมอกับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจต คู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้ก็เป็นมวยรอบ แชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่ สิบสาม ใครแพ้จะตกรอบทันที เป็นคู่มวยแก้มือล้างตาด้วย เคยชกกันแล้วเสมอกันมา ไฟต์นี้มีโอกาสแก้มือกันอีกครั้ง เพชรน้องบีเป็นนักมวยรุ่นน้อง เป็นมวยฝีมือครบเครื่องมวยขวา เป็นมวยฝีมือดีประเภทจังหวะสอง อายุน้อยกว่ากระดูกก็เป็นรอง แต่ฝีมือความเป็นมวยดีกว่า มีดีกรีแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อย ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์นี้ชกมวยรอบ บรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีทีมงานจ่าเจตจัดเต็มแน่นอน หากชนะก็จะมีสร้อยเส้นโตคล้องคอ และออกสเต็ปเช่นเคย ในขณะที่เคนประเภทมวยเข่าแข็งแรงเป็นรุ่นพี่เก่าเกม กระดูกมวยดีกว่าชกมวยมาเยอะกว่า แต่อาวุธความเป็นมวยจะดูเป็นรอง แต่ว่าได้ลูกหนักได้ลูกแข็งแรง คู่นี้ก็วัดกันที่นอกกับใน ฝีมือสมองมวยอาวุธหลากหลายอยู่ที่เพชรน้องบี ประเภทมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ปลายแรงอยู่ที่เคนนักมวยรุ่นพี่ คู่นี้ชอบไปที่เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ จังหวะฝีมือดูจัดจ้านกว่า ประเภทตั้งรับจับทางไม่แลกไม่ปะทะ ดักเตะดักถีบดักแทง ฝีมือมวยทางมวยดูดีกว่า จังหวะเบียดเบียดมีลูกเหลี่ยมลูกหักลูกเทเข้ามาช่วย อาวุธมวยสมองมวยจะดูดีกว่า อยู่ในช่วงที่กำลังสดกำลังห้าว บรรยากาศเสียงเชียร์ที่มุมจ่าเจจัดเต็ม ชอบเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ ไฟนี้จะเอาชนะมวยรุ่นพี่อย่างเคนแจ็คสันมวยไทยไปได้ มาดูมวยคู่ที่สองเป็นมวยรอบท็อปวัน มวยมันพันดุครั้งที่เจ็ด ดาวแดงเอนนี่มวยไทย พบกับเดชอนันต์วอเวียงศาสตร์จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ มาดูที่มุมแดงดาวแดงเอนนี่มวยไทย นักชกวัย สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย ห้าสิบห้า กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า ห้าสิบ ไฟต์ สถิติการชก ห้า ไฟต์ ชนะ สาม แพ้ สอง ไฟต์ สาม ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนเพชรนินมังกรน้ำแข็งไอแลนด์ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แพ้คะแนนพลอยรุ่งเพชรง้อบางกะปิที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรชนาวีพยัคฆ์กันทร ที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ดาวแดงเป็นมวยอาวุธครบเครื่องเป็นมวยไฟเตอร์ประเภทเดินเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงกล้าแลกกล้าบวก เข่าในแข็งแกร่งประเภทขยันเดินขยันออกอาวุธ บูดูดัน ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทย ส่วนคู่ชกเด็ดอนันต์วเวียงศักดิ์ นักชกวัย สิบแปด ปีจากสุราษฎร์ธานีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบหก กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์ ซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมาย สถิติ ห้า ไฟต์แพ้รวดทั้ง ห้า ไฟต์ เป็นนักมวยฟอร์มดิ่งยังแจ้งเกิดไม่ได้ สาม ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้น็อกยกที่สี่เพชรเดินดง ที่เด็ด เก้าสิบเก้า ศึกมวยไทยพลังใหม่ ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนยอดอุดร บี เอส มวยไทย ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนมีนาคมที่ผ่านมา เดชอนันต์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาว ประเภทเตะขวาต่อยขวาวงในก็มีขวางเสียบขวางแทง ศอกสับศอกสวนอันตรายอาวุธหลากหลาย ดาวแดงเป็นมวยอาวุธหนักแรง เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกม ประเภทขาแลกขาลุยบูดุดันร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรง เตะขาต่อยหมัดหนักแรงเป็นมวยมีนาทีทอง ในขณะที่เดชอนันต์เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง วงในก็มีลูกขวางหน้าดันแทง ศอกระยะประชิดนี่ถือว่าอันตรายมาก แต่ว่าช่วงหลังนี้สภาพร่างกายไม่ค่อยดี เจอของหนักๆมักออกอาการโคลงเคลง หรือวูบวาบให้เห็น อาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ มีโอกาสที่จะไม่ครบห้ายกสูงมาก มวยคู่นี้ชอบไปที่ดาวแดงเอนนี่มวยไทย สภาพร่างกายดีกว่าต้นต้นมีลุ้นนับน็อก เตะขาต่อยหมัดวงในมีปล้ำรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง เบียดไปเบียดมาเกมยาวๆ ดูว่าการยืนระยะลูกทรหด ร่างกายแข็งแรงกว่า ส่วนเดชอนันต์ช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดี ชอบดาวแดงเอนนี่มวยไทย สดกว่าท้ายๆแข็งแกร่งกว่า ไฟนี้จะเอาชนะเดชอนันต์วอวิงศักดิ์ไปได้ มวยพักยกสองสี่ มวยพักยกระบบอัตโนมัติ เชียร์มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ แอดไลน์ พี วาย สองสี่ แอดเลย แอดไลน์ พี วาย สองสี่ มาดูมวยคู่ที่สามคู่เอกนำรายการเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทร พบกับสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทร นักชกวัย สิบหก ปีจากจังหวัดพัทลุงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย หกสิบสอง กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า ห้าสิบ ไฟต์ ซ้อมที่ค่ายมวยพยัคฆ์กันทรจังหวัดพัทลุง สถิติ ห้า ไฟต์ที่ชกไว้ล่าสุด ชนะสี่เสมอหนึ่ง เป็นนักมวยฟอร์มสด สาม ไฟต์ล่าสุดเสมอเมืองลาวเกียรติธงยศ ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะคะแนนสุวัฒน์เล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า ศึกเจ้ามวยไทย ไฟต์ล่าสุดชนะขุนไกรพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนเมษายนที่ผ่านมา เกียรติศักดิ์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวา ประเภทเตะต่อยแรงหมัดศอกคม หลักเหลี่ยมสมองมวยดีเป็นมวยฟอร์มสด ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษ นักชกวัย สิบเจ็ด ปีจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยเข่าแข็งแรง วงนอกก็มีเตะขาต่อยหมัด หมัดศอกออกได้ดี วงในปล้ำรัดมัดตี ประเภทมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมที่ค่ายมวยกอกลมเกลียวจังหวัดปทุมธานี สถิติ ห้า ไฟท์ที่ชกไว้ชนะ สาม แพ้ สอง ไฟท์ สาม ไฟท์ล่าสุดแพ้น็อกยก สอง โล่ทองกรวยในเมืองยิม ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี ชนะคะแนนโตโต้ศักดิ์ไพลิน ศึกมวยไทยพลังใหม่ ไฟท์ล่าสุดพลิกชนะน็อกยกที่สี่เพชรน้ำตาลวีวินยิม ศึกเจ้ามวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้สดเจอสด เกียรติศักดิ์เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ประเภทจังหวะสองตั้งรับจับทาง เตะต่อยแรงอาวุธหลากหลาย ฝีมือมวยความเป็นมวยดีกว่า ประเภทฝีมือได้เข่าได้ มี นอกมีใน เตะพับเตะขา อาวุธหลากหลายฟอร์มสด มวยกำลังสดกำลังห้าวได้ใจ ในขณะที่สองแผ่นดินนักชกจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นมวยครบเครื่องไฟเตอร์ เดินเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดปล้ำตีประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียว ไฟล่าสุดพลิกชนะน็อกเพชรน้ำตาลมาได้ ธาตุมวยดีหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อย คู่ขี้สูสีสดเจอสด เป็นคู่มวยถูกที่ถูกเวลา ชอบไปที่เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทร จังหวะฝีมือความเป็นมวยดีกว่า ต้นๆจะออกนำไปก่อน ประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทง มีลูกเหลี่ยมลูกเก๋า หมัดหนักศอกคมที่สามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลา อาวุธออกได้รวดเร็วกว่า ส่วนสองแผ่นดินต้องลุ้นเขาท้ายๆ ต้นๆจะดูช้ากว่า ชอบเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทร ไฟนี้จะเอาชนะสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษไปได้ สำหรับคู่เอกในรายการ มาดูมวยคู่ที่สี่ เจ้าวายุชอเกตวีนา พบกับยอดขุนทัพ เจ แอน ดี พัทลุง จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงเจ้าวายุชอเกตวีนา นักชกวัย ยี่สิบ ปีจากพัทลุงสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบห้า กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า ห้าสิบ ไฟต์ซ้อมที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพ สถิติ ห้า ไฟต์ที่ชกไว้ ชนะ สอง แพ้ สาม สาม ไฟต์ล่าสุด ชนะน็อกยก ห้า สมิงเหล็กลูกควนมิตรที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนเพชรอันวาอีเกิลมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดชกแก้มือแพ้คะแนนเพชรอันวาอีเกิลมวยไทย ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าวายุเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวา ประเภทเตะขวาต่อยขวาหมัดสวนศอกสวนแรง อาวุธหลากหลายเป็นมวยฝีมือดี ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงิน ยอดขุนทัพ เจ แอน ดี พัทลุง นักชกวัย ยี่สิบแปด ปีจากพัทลุงสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสอง กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์ ซ้อมที่ค่ายมวยพยัคฆ์เมืองลุง จังหวัดพัทลุง สถิติ ห้า ไฟต์ที่ชกไว้ ชนะทั้ง ห้า ไฟต์เป็นมวยฟอร์มสด สาม ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเหนือแสนชัยมวยไทยเจ้าลำโขง ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะคะแนนเพชรโนนสังเกียรติธงยศศึกมวยไทยพลังใหม่ ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนวาซอฟอิน มาเลเซีย ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนเมษายนที่ผ่านมา ยอดขุนทัพเป็นมวยขวา อาวุธครบเครื่อง ประเภทนอกได้ในดี เตะต่อยแรง เข่าในแข็งแกร่ง ประเภทฝีมือได้เข่าได้ เก๋าเกมหลักเหลี่ยมฝีมือดี สำหรับมวยคู่นี้ก็ฝีมือกับฝีมือ เป็นศึกดาร์บี้แมตช์เมืองพัทลุง เจ้าวายุเป็นมวยฝีมืออาจัดจ้าน ประเภทจังหวะสอง ดักเตะดักถีบดักแทงหมัดศอกคม เป็นมวยฝีมือดี เก๋าเกมแต่เป็นมวยที่ไม่ชอบเข่า การยืนระยะไม่ค่อยดี เป็นมวยที่เหี่ยวปลายแรงไม่ดี ในขณะที่ยอดขุนทัพเป็นมวยรุ่นพี่ อาวุธครบเครื่อง ประเภทฝีมือได้เข่าได้ เก๋าเกม มวยคู่นี้ชอบไปที่มวยรุ่นพี่ ชอบยอดขุนทัพ เจ แอน ดี พัทลุง ที่ต่อที่ดูว่าหัวจิตหัวใจจะดีกว่า ธาตุมวยดีกว่า ประเภทฝีมือได้เข่าได้ เบียดไปเบียดมาการยืนระยะดีกว่า ส่วนเจ้าวายุเป็นมวยที่ไม่ชอบเข่า และชกทรงถอยทรงรอแพ้ ชอบยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุง ท้ายท้ายเข่าในดีกว่า ไฟนี้จะเอาชนะ เจ้าวายุชอเกตวีนาไปได้ มาสรุปอีกครั้งคู่ที่หนึ่งชอบเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ อาวุธครบเครื่องกว่า ฝีมือมวยทางมวยได้เปรียบ ที่ต่อที่หนักแรงกว่าสดกว่า ไฟนี้เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ จะเอาชนะเคนแจ็คสันมวยไทยไปได้ คู่ที่สองชอบดาวแดงเอนนี่มวยไทย ร่างกายดีกว่า มีลูกขยันสดกว่า ไฟนี้จะเอาชนะ เดชอนันต์วอวิงสไปได้ คู่ที่สามคู่เอกในรายการชอบเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทร ฝีมือดีกว่าเตะพับเตะขา แข้งขวาหนักแรง ที่ต่อทีอาวุธคมกว่า ไฟนี้เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทร จะเอาชนะสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษไปได้ สำหรับคู่เอกในรายการ คู่ที่สี่ชอบยอดขุนทัพ เจ แอน ดี พัทลุง มีนอกมีในอาวุธเยอะกว่า ท้ายท้ายหัวจิตหัวใจดีกว่า การยืนระยะดีกว่า ไฟนี้ยอดขุนทัพ เจ เอ็น ดี พัทลุง จะเอาชนะเจ้าวายุชอเกตวีนาไปได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าศึกเจ้ามวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สดทางช่อง สาม หมายเลข สามสิบสาม เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเป็นต้นไป คู่มวยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ